เองแน่ใจเหรอว่ามันอัปเดตแล้วอะเองแน่ใจเหรอ
ใช่ เขาเห็นคลิปหนึ่งเขาบอกว่า เบบี้ยินโลอัปเดตใหม่
กูจะได้เล่นต่อสักทีกูจะได้ถ่ายคลิปไปเล่นต่อโฆษณาหัวคุ บิ๊กแมนคุ้มข้างอ่ะ กูเลือกบทสิเพราะว่ากูผ่านมาทุกด่านแล้วนะ ก็เฮียละ มาทางชนกันดิ ตรงด่านทางชนกัน คืออะไรวะ ด่านทางชนกันมาแล้ว เข้าด่านมาแล้วค้าง โฆษณาหัวคุ
ไม่เจอกันแป๊บเดียวทำไมน่ารักขึ้น
โน่ เดือนติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้กูจะโดนแบนไหม โลกชนกันลั่นชนโกก
เขาจะเป็นตอนที่ว่าที่เรายังไม่ได้นิว เองมาดูกันที่ว่านิวจะ
เขาจะไปตอนที่แบบเขาจะไปตอนที่แบบเราแบบตอนก่อนนิวจะตายอ่ะก่อน ตอนก่อนนิวจะเดทอ่ะ
อ๋อโลกชนกันใช่ไหม
ใช่ มันจะชน
โลกชนกัน
ไม่ใช่ตอนก่อนนิว
บนโลกชนกันแต่เขาจะเล่น
มึงไป
ความอยากรู้
เหรอ จะ
หวัดดีแมวโง่
เหมือนโชคชะตาเล่นตลกกับกูอ่ะทำไมภาพมันเป็นอย่างเงี้ยว่าภาพไม่งอ เอ้ยอย่าคิดว่ามึงจะหลอก
คิดว่ามึงหลอก
กูจีเนียสมากกูย่อไปแล้วไปหาลูกสีม่วง เด็กเวงมึงอย่าเสือก กูจะใส่ส่วนผสม เด็กเหี้ย ยึบเรียบร้อย แล้วก็ผสมกับกูจำได้นะมันต้องผสมกับสีแดงไม่ก็สีฟ้าเอาสีแดงก่อนจำได้ว่านอกจากสีแดง ปึ๊บสีแดงมาใส่แล้ว บุงยาได้ โอ้กูจำสีได้พอดีเลยสีส้มสีส้มทำให้ไอเด็กเวนนี่ มันอันนั้นแหละเออ มา
ตอนนี้เขากำลังตั้งใจมากๆเลย ตั้งใจต้องมองเพื่อจะได้นิวแบบเพื่อนรัก
นี่ไง ว่ามันไม่น่าใช่อ่ะ
งั้นเองดูเขาเล่นโอเค
สีม่วงกับสีฟ้า ปฏิกิริยาผสมกันเออสี จำได้ละสีเหลืองแสดงว่าอันนี้ทำให้เด็ก
มาดูตอนนี้กันเถอะ
ให้ หมอยกากูเจอหมอยกาแล้วหมอยกาก็หายลงไปแล้วเหมือนกัน
งั้นมาดูตอนนี้กันเถอะ มาดูตอนนี้กันเถอะ
นี่ไงกูเจอแล้วยาที่พิเศษที่ทำให้ไอเด็กนี่มันโดนเผาแล้วมันก็ตายจบ มึงวิ่งสิไอพี่เลี้ยงเวงมึงก็วิ่งไปสิ มึงงงอะไรอ่ะมึงก็วิ่งไปสิหาทาง
มองว่ามัน
บน กูจะไปรู้ไหมทางไหนขึ้นไปชั้นบนเอากูละ
ไม่เกิดอะไรขึ้น
กูจะไปรู้ไหมทางไหนมันขึ้นไปยันบน fucking ดูเกมเวนกูจะไปรู้ไหมทางไหนมันขึ้นไปยันบนวะ ไอ้นิวลูกโอไม่ต้องกลัวลูกนิวโอไม่ต้องกลัว มึงหายไปไหนนิว โอ้ไม่ต้องกลัว มึงไม่ให้กูอุ้มอีกแล้วมึงก็กลัวอย่างเงี้ยเออ
ตั้งใจมากเลย ตั้งใจเพื่อจะได้ให้ฉาก
กูจำไม่ได้ว่ามันต้องทำยังไงถึงจะผ่านไม่ได้ กูจำไม่ได้ไม่ได้เล่นนานหลายสัปดาห์ละ
ดอนโนเหมือนกัน
ก็เยอะละ โอ้
ถามมันมาโอ้ไปไม่ได้หรอกไก่เนี่ยห่วงเลี้ยงหมา
ห้องนี้
เพราะว่าลูก
กูไม่รู้อะไรทั้งนั้น กูไม่รู้อะไรทั้งสิ้น หมอมึงช่วยกูหน่อยหมอมึงช่วยกูก่อนหมอ
โอซา
กูต้องเอาไอเด็กเวนนั่นกูต้องเอาไอเด็กเวนนั่นใส่เตาอบใช่ไหมถึงมันจะหาย
ถ้าสมมติ
ถึงมันจะแบบดีขึ้น
เองรู้ไหม ชื่อช่องมันชื่อ เด็กเหลือง
อ๋อ แล้วไอหมอนี่มึงทะลุกำแพงมาได้อย่างไร ไอ้นี่มึงทะลุกำแพงมาได้ยังไงไอหมอมึงตามหลอกหลอนกูทั้งซีซั่น
อันนี้ไงนิว อ่ะดูนิวดิ
เป็นไง
เกตูด เกตูด
เฮ้ยนิวมึงโดนกูเกแน่นิวกำลังกลัวอยู่นิวกำลังกลัวว่ากูจะเกยมันปิดประตูแล้วเกนิวได้ นิวไม่ต้องกลัวลูกหำยาวแค่12 เมตรเองลูก หำยาว12 นิ้วเองลูกไม่ต้องกลัวลูก มานิวมานิวมา ตู้เย็นมีอะไรบ้างวะ ตู้เย็นไม่มี
ถ้าสมมติ
ว้าว
มันมี
ตู้เย็นมีไก่งวงไอ้เด็กเวนไอ้เด็กเหลืองไอ้เด็กเหลืองเด็กบวม
เนี่ย
เอ้ยไอเด็กบวม กินหน่อยไหมเด็กบวมกินไก่งวงหน่อยไหมเด็กบวม เด็กบวม เด็กบวมอะไรวะ กูต้องทำให้เด็กไอเวนอ๋อรู้แล้วกูต้องทำให้เด็กเวนน่ะมันบวม สีเขียวกับสี แดง มา ใช่บอกวะ
เล่นเกม
โอ้ใช่ ไปปรุงยาได้ เออ แต่กูจะรอแล้วกัน
แต่
มา
แต่
สารผสมกันไปถึงแล้ว เริ่มฟ้า มันไม่เริ่มฟ้าหรอกมันตัดไปสีฟ้าเลยแล้วมันก็เริ่มขึ้น มา ไอเด็กเปรตมานี่
แต่
อยู่นี่ก่อนนะไอเด็กเหลือง
ขอลองกินอยากลองกิน อยากลอง
แล้วมึงโดนได้ยังไงวะ
ลองมายัง
ไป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  ผ่านด่านแล้วเย่ มาหมุนวาล์วให้เด็กเหลืองไปนั่นได้เลย
เขาอีกเลย
มึงอยู่นี่ก่อนไอเด็กเหลือง เดี๋ยวมา
เอาแล้วเอา กว่าจะผ่านนี่ดูดิ
ตามออกมานะไอ
นี่คือคนสู้ชีวิตมากๆใช่พี่เอา ถ้าขวามันหน้าเดือดๆนะแสดงว่ามันถูกแล้วใช่ไหม
กูทำตกอีกแล้ว มึงอยู่นิ่งๆนะเควิน
คนย่างเป็น
ฟังเอาไว้อยู่นิ่งๆเควิน
นี่ครับ เฮ้ยกว่าจะนิวกว่าจะมีชีวิต
ปึ๊บ ไม่ได้วะแล้วไอ้นี่มันหายนะอ๋อต้องหาทางขึ้นไปข้างบนแล้วกูจะไปรู้ไหมทางมันยังไง
จะต้องไปเอา
กูต้องดูคันลัด PDM อีกรอบนึงใช่ไหม ฮะอะไรอยู่ข้างบนวะไม่รู้ ช่างแม่ง ล็อกอยู่ มึงล็อกทุกอย่างเลยเนาะ กูรู้แล้วกูต้องปีนขึ้นไปแล้วมันก็ไม่ได้ที่อะไรดี อ๋อกูรู้แล้ว เปิดสวิตช์
เวลากุ้งใส่กุ้งมา ไว้แล้วแค่ลวกออกมาค่ะ
9สถานีที่ว่าก็คือช่วงสถานีภาวนาไปจนถึงศรีกรีฑานะครับ ด้วยเป็น6 โมงเช้า
ไงต่อวะ กูจำไม่ได้ใช่ You see on the ground เอ้ยลูกมานี่นิ้ว ไอเด็กเหลืองมันอยู่ไหนอ๋อไอเด็กเหลืองมันกลายเป็นน่องไก่
คะ ที่สุดไทยยักษ์ใช้เท่าไหร่นะ
กูว่ามันไม่น่าอัปเดตใหม่นะโมเล็กเขาว่ามันไม่น่าอัปเดตใหม่เลยอะ ไอ้นั่นปากตอแหลแน่นอนกูว่ามันเชื่อไม่ได้เพราะฉะนั้น กูจะกลับไปที่ที่มีนิว กูจะกลับไปหานิวอะ ไปหาแล้วนิว
Grab thumbs up.
ไปสปาวนิวแล้วโฆษณามึงเสือกเก่งชิบหาย อย่าทำให้กูโดนแบนนะไอ้โฆษณาไหนที่มันติดลิขสิทธิ์และทำกูโดนแบนนะเอ้ยโดนแบนนะเดี๋ยว กูจะไปฟ้องเจ้าหน้าที่ ให้ลบโฆษณาเวนนี่อีเวนโฆษณา18
ก็ง่ายเครื่องนู้นน่ะเนี่ย
คุณอนุวัฒน์
ติดตามเจ้าแมวดำโอเคเลือก
เป็นสื่อชนิด
กูจำได้หมดเลยไอการแหกอันเนี้ยไปหาน้องนิวอ่ะกูจำได้
ผมชวนขึ้นมามัน
ที่เหลือ จำไม่ได้
คืออะไรมันผมว่าเขามันสิ
แล้วก็ขาดอันที่ห้าเลขห้าอยู่ไหน
ผมไปยืนหน้าศาลนะเกียรติอยากผม
เลขห้าเลขห้า สมุด
เปิดคลิปมา
ห้า
เดี๋ยวถ้าทนายเดชา
สะพายมันจะฟักเกอร์
ได้ดูที่วิโรจน์คุยกับพี่นันไหม
เดี๋ยวละเลขสอง
นี่กันนะ
แล้วก็เลขห้า นี่ประตูเปิดแล้ว มึงอย่าหนีไปไหนแมวดำกูจะตามมึงไปทุกที่ แมวดำแม่งเข้าไปตายอะ กูลืมไปมันต้องใส่นี้ใส่ถ่านเพราะฉะนั้นกูเอาถ่านมากองรวมกันตรงนี้เลยกูจะได้ไม่ต้องหันไปหันมา กูจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะ ไป หมุน เร็วมึงไปสิ ไอแมวเวรมึงอย่า jump scare กูนะมึงอย่า jump scare กูนะกูจำมึงได้มึง jump scare กูแล้วลั่นบัน โอเคโฆษณาช่วย jump scare กู แม้ว่าไอแมวน่ะมัน jump scare กูไม่ได้แต่โฆษณามัน jump scare กู โฆษณาเวร เอ๊ะถึงแล้วอึ๊บ
เดี๋ยว
อึ๊บ
ไม่ต้องนอนค่ะ
นิวมึงก็ออกมาดีๆดิมึงรีบออกมาเดี๋ยวขามึงหัก
มันมี ในห้อยใช่ห้อยหอยก็มีเด้อ
โอเคเตรียมตัว
ทางนี้เลย
ห้องแรกไร้ประโยชน์ อ๋อว่ะกูต้องไปหานิวนี่ว่ะ
อร่อยไหม เป็นไง
จำได้ไอ้ห้องนี้มีรากไม้คือจะมีนิวอยู่ นี่ไง
ไม่เหมือนเลยเป็นยังไง
มานิวลูก นิวมานี่ลูกโอ้ย
แต่ มันนิ่มๆหรือๆเหรอพูดง่ายๆว่า
ต้องการ
สำหรับเรื่องของ
เราอยู่ใช้ทุกวัน
เอามันพังได้ไงวะ
ไป
ไอทีวี
AIS แล้วนะ
ที่มีผลกระทบต่อคุณทิมพิธาในการขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ที่สลิมเต็มๆเลยน่ะ ผักกว่าผักกว่าถูกตอนแรกคิดอยู่นะจะย้าย
ถือว่าเป็นข่าว
น่าย้ายจาก
ผ่านนะ
อา
AIS ดีกว่า
ผ่าน
จจะไม่ได้อยู่แค่
ผ่านมาแล้ว
แต่มันกำลังคืบคลานเข้าไป
กุ้งอร่อยกว่าเหรอ งั้นเดี๋ยวเอาปลา
เรียกว่าไปเขย่าตลาดครับวันนี้เนี่ย
มาใส่น้องนิว มาลูก เยี่ยม
ไม่อร่อย
เกี่ยวข้องกับไอทีวี
พาโรบอทขึ้นไปที่ห้องแซม
เนี่ย
เป็น AIS ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ผ่านน้ำโมบอกไม่ผ่านใช่ไหม
Fast Energy ร่วมกันระเนระนาดว่า
ขึ้นชั้นบนยังไงอ๋อใช้สวิตช์กูลืมมันมีสวิตช์ กูจำได้แค่ไอ้ก่อนจะหาน้องนิวเจอแล้วพอหาน้องนิวเจอที่เหลือกูก็ไม่รู้เลย โหน้องตาเบี้ยวเลยเนี่ยน่าสงสาร มึงเปิดสิ เสียบปลั๊กกูก็เสียบให้มึงแล้วเนี่ย มึงก็เปิดไปสิ ไอโฆษณา เกลียดมึงโฆษณาแล้วมึงเข้าแมป
กำลังทำอาหารอร่อยแถวบ้านอยู่เหรอ
มึงเข้าเว็บที่อะไรนี่
หนึ่งได้ไหม
มึงโดนทำไมมึงจะออกทำไม เอ๊ะมึงให้กูเสียบตรงไหน แล้วมึงรีบเข้าคาย กูจะไปรู้ไหมเสียบปลั๊กตรงไหน ตรงไหนวะ จำชื่ออะไรไม่ได้เลย ไม่ได้ โอ้ยกูจะไปรู้ไหมมึงเสียบปลั๊กตรงไหน
อ่านแค่นี้ก่อนนะ
ฮะ
หน่อย เอามา
กูจะไปรู้ไหมมันเสียบปลั๊กตรงไหน ให้
ไม่หนูกดไปแล้วไง เริ่มไหน
มึงต้องเปิดยังไงกูถามจริง เสียบปลั๊ก กูจะไปรู้ไหมปลั๊กมันอยู่ไหน ปลั๊กไหน เย้กูหาปลั๊กตรงไหน โอ้
เขาให้จับ เอ้าทำไมไม่ได้แล้วก็
อ๋อมึงต้องทำคัตซีนอันนี้ก่อนใช่ไหม มึงใช่อะไร อะไร อ๋อ เอ๊บ เอ๊บ ไอ้ข้า เอ๊บ เอ๊บ No No โอ้ กดผิด ไอ้เหี้ย
เอาให้ โคตรดีเลย ขอลองขอเลย
เยอะ เอ๊บ เย้เหี้ย เวรละกู โนกูเกือบได้แล้วนี่ no no มึงเกือบได้แล้วมึงก็ไม่ได้อะ เกมคุย เออ เย้กูเสร็จสักที อึ๊บเรียบร้อย หยิบนี่หยอดดิงับ อุ้ยยังกอดได้คนอ่ะอ๋อ กูจำได้ครับมันต้องแมวอันนี้ก่อน เจอหมึกแล้ว คุย มาเอามึก กูไม่ได้จะเปิดมึงวิทยุ อุ้ยน่ารัก เสร็จโยสุด อ๋อต้องไปซ่อม มึงอย่าระเบิดนะกูรับไว้ให้เองรับไว้ให้แล้วน้องก็ทะลุตัวกูไปเลย ติด booster ใหม่กูรู้แล้ว ปึ๊บโอเค เอา booster มา แล้วกูก็ไปยืนตรงที่ใส่ booster นี่ใช่ไหมห้องทำโอเคเจอละ แล้วมัน ไอที่เราไปขัดปืนนั่นเอง เย่อยู่ไหน อยู่ไหนนี่ห้องนี้ไม่ใช่ ห้องนี้เหรอค่อยเปิดห้องนู้นอ่ะโอ้ยเจอแล้วอันนี้เรียกว่าอะไรที่หยุดประตูโอเค ที่หยุดประตูทำไมรูปร่างแปลกๆวะ โอ้ย หยุดประตูดิ ตรงไหนวะ โอเค มาลูก
อัน
ว่า
แค่นี้ก่อนได้ไหม
โอเคโอเค เอ๊บ
บาย
บาย ครับทำต่อใส่สวิตช์ โอ้โหใส่อย่างนั้นเลยเหรอ ทำไมมันใส่แบบ โหดร้ายยังวะ
อันกดบาย
วางไม่ได้คนเล่นอยู่ เขาไปไหน
ไม่วางให้
โอ้ย สตันที่อะไร เว้นมึงเควิน อยากหนึ่งหนึ่งกันเหรอ อุ้ยน้องอยู่นี่ ช่วยนิ้วซ่อมแซมดิกูไม่ได้ช่วยอะไรกูแค่หยิบไม่ให้น้อง อ๋อปัจเจอยู่นี่ไง โบราณนี้อ่ะ หยิบของมาก่อนนะวางลงตรงนี้ รอแป๊บหนึ่งลูกเนี่ยปัจเจ เตรียมหยิบของให้น้องอะ อะไรอีกลูกรออะไรอีก ค้อนเหรอ อ๋อน้ำมัน โดยเชื้อเพลิงนั่นเอง แล้ว อ๋อโอ๊ย ทับชื่ออะไร เตรียมค้อนให้น้องเลย กูนึกว่ามึงจะเอาใส่เองนะ อ๋อไม่ต้องการหรอก ไขควง มึงก็เอาค้อนนี่หว่า โอเคขึ้นมาเลย หายตัวไปละ ไปอาศัยความยาวไว้เลย กูเอาทะลุไปเลยแล้วกันมันจะได้จบแล้วน้องนิวจะได้ใช้เล่น เพราะมันมีเยอะ เอิบมาแล้ว รีบไปเร็ว รีบไปเร็วลูกเควินมันคืบคลานเข้ามาแล้ว กูจะหายตัว ตอนนี้เควินมาแล้วช่วยเด็กเวน บ๊ายบายเด็กเหี้ย ไม่ได้เด็กกูหรอก ขอตัดจบแค่นี้เลยสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปเก่านะกลับไปดูกูเหนื่อยจะเชียร์อยู่แล้วแค่แบบเจอน้องนิวอะไรแค่นี้ก็แบบเหนื่อยแล้ว18 นาทีใช่ไหม ก็สวัสดีนะสำหรับคนที่
พิซซ่า
ดูจนจบนะขอบคุณที่ดูจนจบนะจะได้มีตังค์ ว่ากดเลยกดแชร์ด้วย เย่ แล้วมึงดูโปรไฟล์ใหม่กูดิ ครับพอไม่จะน้องสาว ดูโปรไฟล์ใหม่มันมีมีมหนึ่งของ Easy Boy บอกว่าขาวพอไม่จะน้องสาวแล้วหน้าแบบโคตรขาวนี่กูทำตามบ้าง ทำไมหน้ามันดูแบบหน้าเด็กบอดอะเหมือนหน้าเด็กบอดอะเออ จริงไหม